สนามบินอุดรระทึกตรวจพบสารตั้งต้นวัตถุระเบิดในกระเป๋าของผู้โดยสารชาวสวีเดนหลังแอบวางทิ้งไว้แล้ว ขึ้นเครื่องไปลงสุวรรณภูมิจึงประสานเจ้าหน้าที่ เข้าคุมตัว เมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 17 เมษายน 2568 ศูนย์วิทยุ ร่มโพธิ์ทอง สภ.เมืองอุดรธานี รับแจ้งเหตุจากนางทิพวรรณวังสานุวัฒน์ ผอ.ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีว่ามีเหตุผู้โดยสารชายชาวสวีเดนอายุ 58 ปีที่เดินทางจากท่าอากาศยานอุดรธานี ปลายทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิออกจากอุดรธานี 20:20 น.แต่ไม่ได้นำกระเป๋าเดินทางบางส่วนไปด้วยจากการตรวจสอบกระเป๋าเบื้องต้นพบว่ามีเหตุต้องสงสัยต้องตรวจสอบเพิ่มเติมโดยขอสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามแผน ซึ่งต่อมาพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีนาวาอากาศเอกอรักพงษ์เขื่อนนาดีเสบน 23 อุดรธานีพันตำรวจโทปราบดาสุขสุนทรีหัวหน้าสถานีสวท่องเที่ยวอุดรธานี พร้อมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืององค์เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด ESD กองบิน 23 อุดรธานีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง พร้อมกำลังเดินทางร่วมตรวจสอบพบว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ตรวจสอบพบกระเป๋าเดินทางแบบผ้าสีกรมาท่า และวัตถุห่อด้วยเทปสีเหลืองวางอยู่ที่พื้นหลังโซฟาชั้นหนึ่งอาคาร2ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีได้ประกาศหาเจ้าของ และตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนพบว่าเจ้าของกระเป๋าน่าจะเป็นของผู้โดยสารชายชาวสวีเดนที่ได้เดินทางไปยังปลายทางสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เมื่อแจ้งไปยังปลายทางได้สอบถามนายอิริกสงวนนามสกุลแต่ไม่ได้รับความร่วมมือจึงกักตัวไว้เพื่อรอการตรวจสอบทำให้ท่าอากาศยานอุดรธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำอุปกรณ์มาสวอปตรวจหาวัตถุต้องสงสัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทันสมัยล่าสุดพบว่าในกระเป๋ามีสารตั้งต้นไตรอะซีโตนไตรเปอร์ออกไซด์ TATP ซึ่งเป็นสารตั้งต้นวัตถุระเบิดทำให้มีการตรวจซ้ำด้วยทีมสุนัข K9 ซึ่งเป็นช่วงที่ท่าอากาศยานอุดรรี กำลังให้บริการเที่ยวบินสุดท้ายประจำวัน ทีม ESD กองบิน 23 อุดรธานี และทีมท่าอากาศยานอุดรรีได้นำเทเลอร์แทงบอมลดแรงระเบิด เคลื่อนมาที่จุดพบกระเป๋านำกระเป๋าใส่เข้าไปรอให้สายการบินทุกสายนำผู้โดยสารเที่ยวสุดท้ายออกไปจึงปิดสนามบินห้ามคนเข้าออกแล้วเคลื่อนเทเลอร์แทงบอมออกมาที่ลานจอดรถหน่วย ESD กองบิน 23 อุดรธานีได้เข้าทำหน้าที่เก็บกู้ โดยมีหน่วยสนับสนุนเฝ้าดูแลโดยใช้เวลาราว 30 นาที ก็สรุปไม่พบวัตถุอันตรายอนุญาตให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบก็พบอีกว่า ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายที่นายอิริกเจ้าของกระเป๋าชาวสวีเดนออกมายอมรับภายหลังว่าเป็นกระเป๋าของตนเองแต่เพื่อนเป็นคนจัดให้จะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้แล้วและสมุนไพรไทยจะนำกลับไปสวีเดนแต่มีปัญหา จึงไม่นำขึ้นเครื่องมาด้วยซึ่งก็ตรงกับของในกระเป๋าที่เปิดออกมามีเสื้อผ้าที่ใช้แล้วไม่ได้ซักข้าวของเครื่องใช้และสมุนไพรตากแห้ง อาทิ ดอกอัญชัน ดอกกระเจี๊ยบ ผลมะตูมและอื่นๆนางทิพย์วรรณ วังสานุวัฒน์ ผอ.ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีได้ร่วมกับหน่วยที่เกี่ยวข้องสรุปว่าท่าอากาศยานอุดรรีได้ปฏิบัติตามข้อบังคับสากลด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและบุคลากรที่รับการฝึกฝน เมื่อตรวจพบวัตถุต้องสงสัย ก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนขณะเดียวกันต้องประสานอำนวยความสะดวกผู้โดยสารไม่ให้กระทบกับการเดินทาง ขณะที่หน่วยงานที่ร่วมติดตามระบุว่าอุปกรณ์ที่ทันสมัยทำให้เราทำงานเร็วขึ้นมาก การตรวจพบสารตั้งต้นวัตถุระเบิดอาจจะมาจากเสื้อผ้าของผู้โดยสารที่ไปอยู่ในสถานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุระเบิด หรือไปอยู่ในสถานที่การแสดงแสงและเสียงจุดประทัดพลุหรือบั้งไฟ